ปัจจุบันสถานการณ์ของโรคจากการประกอบอาชีพมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น หากท่านทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ช่างรื้อถอนอาคาร ช่างมุงหลังคา ช่างซ่อมหลังคา ช่างปูกระเบื้องและผนัง ซึ่งมีลักษณะงานที่มีโอกาสสัมผัส Asbestos หรือแร่ใยหิน โดยเฉพาะการสูดหายใจเข้าไป อาจทำให้เกิดโรคได้หลายชนิด เช่น โรคแอสเบสโตซิส หรือโรคผังผืดจากการอักเสบของเนื้อเยื่อปอด และมะเร็งอีกหลายชนิด ซึ่งมีอันตรายถึงชีวิต โดยโรคนี้เป็นแล้วไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังสุขภาพให้กับผู้ปฏิบัติงานที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคจาก Asbestos กองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข จึงได้จัดทำแนวทางการตรวจสุขภาพ ตามปัจจัยเสี่ยงจากการทำงานในกรณีสัมผัส Asbestos หรือแร่ใยหิน ดังต่อไปนี้ แนวทางการตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงจากการทำงานให้กับผู้ปฏิบัติงานที่เสี่ยงต่อการสัมผัส Asbestos ในสถานการณ์ที่ปฏิบัติงานอาจมีความเสี่ยงต่อการสัมผัส Asbestos จะต้องดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้ปฏิบัติงานอย่างครบถ้วน 1. การซักประวัติ ต้องซักประวัติอาชีพในกลุ่มเสี่ยงสัมผัส Asbestos ทางระบบทางเดินหายใจ ระยะเวลาการทำงาน รวมถึงการประเมินอาการที่เข้ากันได้กับโรคจาก Asbestos หรือโรคมะเร็งที่เกิดจาก Asbestos 2. การตรวจร่างกาย มุ่งเน้นการตรวจร่างกายระบบทางเดินหายใจเป็นหลัก และอาจพิจารณาตรวจร่างกายในระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 3. การตรวจพิเศษเพิ่มเติม สามารถแบ่งได้เป็น 2 กรณี 1. การตรวจเพื่อวินิจฉัยโรคแอสเบสโตซิส พิจารณาการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ได้แก่ ภาพถ่ายรังสีทรวงอก ตรวจโดยใช้ฟิล์มขนาดมาตรฐาน พบความผิดปกติตามเกณฑ์มาตรฐานของ ILO International Classification of Radiograph of Pneumoconiosis ตั้งแต่ Revised Edition 2000 เป็นต้นไป ตั้งแต่ระดับ Profusion 1:0 ขึ้นไป ภาพถ่ายรังสีคอมพิวเตอร์ทรวงอก CT scan ช่วยวินิจฉัยโรค กรณีที่ผลการอ่านภาพถ่ายรังสีทรวงอก พบความผิดปกติไม่ชัดเจน การตรวจชิ้นเนื้อของปอด lung biopsy กรณีโรคจาก Asbestos หรือแร่ใยหิน หรือโรคมะเร็งที่เกิดจาก Asbestos หรือแร่ใยหินอื่น ๆ ให้ตรวจทางห้องปฏิบัติการ โดยพิจารณาตามโรคที่สงสัย 2. การตรวจอื่น ๆ การตรวจสมรรถภาพปอด Pulmonary Function Test สำหรับระยะเวลาการตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงจากการทำงานมีดังต่อไปนี้ 1. ตรวจก่อนการทำงาน 2. ตรวจระหว่างการทำงานทุก 1 ปี 3. ตรวจภายหลังเปลี่ยนงานหรือออกจากงานอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการป้องกันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคจากการประกอบอาชีพ โดยผู้ที่ทำงานหรือมีโอกาสสัมผัส Asbestos หรือแร่ใยหิน ควรสวมหน้ากากป้องกัน Asbestos ตลอดเวลาทำงาน และทุกครั้งที่ทำงานที่ก่อให้เกิดการฟุ้งกระจายของ Asbestos เช่น การตัดวัสดุควรพรมน้ำลงวัสดุให้ชุ่มก่อนตัด เพื่อลดการฟุ้งกระจาย นอกจากนี้หลังทำงานต้องล้างมือและใบหน้าให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง เพื่อป้องกัน Asbestos เข้าสู่ร่างกาย สถานที่รับประทานอาหาร รวมถึงการดื่มน้ำ ควรจัดแยกออกมาจากพื้นที่ทำงานให้เป็นสัดส่วน ไม่ควรอยู่ใกล้เคียงกับสถานที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ Asbestos และหลังเลิกงาน หรือสิ้นสุดการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Asbestos จะต้องอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที เพื่อล้าง Asbestos ที่อาจติดตามตัวและเสื้อผ้า ป้องกันไม่ให้สูดดมเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัว